ณตอนนี้ครับได้มีการเปิดเผยว่าฐานะของแอนดี้ แคร์โรลล์ อดีตหัวหอกตัวเก่าเลือดผู้ดี เจ้าตัวเพิ่งจะได้เซ็นสัญญากับสโมสรอย่างดาเกนแนมแอนด์เรดบริดจ์ทีมนอกลีกระดับดิวิชั่น 6 ของอังกฤษ หลังจากแคร์โรลล์ครับย้ายกลับมาจากฝรั่งเศสเพราะหมดสัญญากับบอร์กโดนั่นเองล่ะครับ หากยังจำกันได้ดีเมื่อช่วงปี 2023 ครับแอนดี้ แคร์โรลล์ เขาได้ตัดสินใจลาวงการลีกลูกหนังผู้ดี เพื่อไปเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลใหม่ในเมืองน้ำหอมกับอาเมียง ต่อด้วยการย้ายไปยังบอกโด แล้วในฤดูกาลล่าสุดของเขากับบอร์กโดครับ แคร์โรลล์ก็ยิงได้ถึง 11 ประตูจาก 23 นัดในดิวิชั่น 4 ของฝรั่งเศส แต่ทว่านั้นก็ยังไม่ดีพอครับที่จะช่วยให้ต้นสังกัดอย่างบอกโดเลื่อนชั้นได้ จนกระทั่งเมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา แคร์โรลล์ในวัย 36 ปี เขาก็ได้ประกาศอำลาบอกโดอย่างเป็นทางการ เพราะต้องการบินกลับมายังประเทศบ้านเกิด เพื่อใกล้ชิดกับครอบครัว จนกระทั่งมาถึงวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ตัวนักเตะก็ได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยสโมสรดังกล่าวครับ แน่นอนก็คือทางด้านของดาเกนแนมแอนด์เรดบริดจ์สโมสรที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองของลอนดอน ซึ่งเชื่อกันว่าฐานะของแอนดี้ แคร์โรลล์ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ทั้งในระดับทีมชาติอังกฤษ และลีกสูงสุดแดนผู้ดีอย่างพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 248 นัด ไม่ว่าจะเป็นกับทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และก็รวมถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในส่วนนี้ครับน่าจะช่วยยกระดับให้ดาเกนแนมได้อย่างแน่นอน และหลังจากที่ได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น ฐานะของแคร์โรลล์ก็ได้ออกมากล่าวว่า ลูกๆคิดว่าผมจะเซ็นสัญญากับเชลซี พวกเขาเตรียมเจอเรื่องช็อก หลายสโมสรเสนอเงินมากกว่า แต่ดาเกนแนมคือโปรเจกต์ที่ผมนั้นต้องการอย่างแท้จริง ผมต้องการใช้ประสบการณ์ช่วยสโมสรให้ได้มากที่สุด ผมได้รับข้อเสนอจากฝรั่งเศส อิตาลี และสเปน แต่ผมต้องการกลับบ้าน ผมสามารถเซ็นสัญญากับทีมระดับท็อป แต่ผมกับผู้จัดการทีมอาจไม่ถูกกัน มันไม่สำคัญว่าจะเป็นทีมระดับไหน ตราบใดที่ผมยังลงสนามไปเล่นฟุตบอล ผมแค่อยากจะอยู่ในที่ที่ตัวเองนั้นจะมีความสุข แอนดี้ แคร์โรลล์กล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ